สวัสดีค่ะ นางสาวสุจิตตรา บุญเกิด ระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส ประวัติความเป็นมา ระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส ไอ โอ เอส มีชื่อเดิมว่า ไอโฟน โอ เอส เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวของไอโฟน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับสมาร์ทโฟนของแอปเปิล โดยเริ่มต้นพัฒนาสำหรับใช้ในโทรศัพท์ไอโฟน และได้พัฒนาต่อใช้สำหรับไอพอดและไอแพด โดยระบบปฏิบัติการนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังแอปสตอร์สำหรับการเข้าถึงแอปพลิเคชันมากกว่า สามแสน ตัว ซึ่งมีการดาวน์โหลดไปมากกว่า ห้าพัน ล้านครั้ง แอปเปิลได้มีการพัฒนาปรับปรุงสำหรับไอโฟน ไอแพด และไอพอดทัช ผ่านทางระบบ ไอทูเอส คือโปรแกรมฟรีสำหรับแม็กและพีซี และ เอส วาย เอ็น อี ทุก ๆ อย่าง เป็น และเป็นร้านขายความบันเทิงบนคอมพิวเตอร์บนไอพอดทัช ไอโฟน และไอแพด ที่มีทุก ๆ อย่างสำหรับคุณในทุกที่และทุกเวลา พัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยให้มีความเป็นเลิศ ซึ่งนี้คือข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ระบบปฏิบัติการแอนดรอยด์ ในโลกของการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันได้มีการพัฒนาที่ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการสื่อสารแบบไร้สายที่ได้มีการพัฒนาความเร็วการรับส่งข้อมูลที่สูงขึ้น จากเดิมที่มีการส่งได้เพียงข้อความสั้นและข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส ปัจจุบันสามารถทำการโทรศัพท์แบบเห็นหน้าคู่สนทนากันได้ แต่ต้องผ่านทางระบบของ ไวไฟ หรือระบบ สามจี ซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้ว อุปกรณ์มือถือและอุปกรณ์พกพาส่วนมากในตลาดจะรองรับระบบการรับส่งข้อมูลความเร็วสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก โดยอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในท้องตลาดจะมีระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนกับระบบปฏิบัติการที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ส่งผลให้แนวทางในการพัฒนาโปรแกรมเพื่อนำไปใช้งานบนอุปกรณ์เหล่านั้นยุ่งยากและหลากหลายขึ้น ความแตกต่างกันของไอโฟนและแอนดรอยด์โฟน ก็คือไอโฟนมีผู้ผลิตรายเดียวคือแอปเปิล จะไม่มีใครในโลกนี้สามารถเอามือถือมาลงไอโฟนโอเอส กลายเป็นไอโฟนมาขายได้อย่างแอปเปิล ในขณะที่แอนดรอยด์ แอนดรอยด์โฟน นั้นใครๆก็เอาไปใช้ได้ เพราะกูเกิลแจกแอนดรอยด์โอเอสฟรี นอกจากใช้ได้แล้ว กูเกิลยังให้เราสามารถเข้าไปแก้ไขดัดแปลงเจ้าแอนดรอยด์ให้เป็นเวอร์ชันของเราได้อีก แอนดรอยด์ อิสระ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้ง่าย ติดตั้งแอปจากภายนอกได้ สามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆของเครื่องและแอป ปรับการตั้งค่าและเครื่องได้ ไอ โอ เอส ทุกอย่างรวมอยู่ที่หน้าโฮมสกรีน ง่ายต่อการจัดการ บริการจากส่วนกลาง ระบบมีความเป็นหนึ่งเดียว ปลอดภัยจากไวรัสและมัลแวร์ก่อกวนเครื่อง แอนดรอยด์ เติมพลังสามารถปรับแต่งให้เครื่องแรงกว่าปกติ ทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ มีระบบการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน มีแอปจำนวนมาก ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับเครื่อง สอง ไอ โอ เอส ไหลลื่นตลอดการใช้งาน ประหยัดพลังงานแม้จะเปิดแอปค้างไว้ ลงแอปมากขึ้นประสิทธิภาพเครื่องไม่ได้น้อยลง ไม่ได้ด้อยลง ข้อดีและข้อเสียของ ไอ โอ เอส ข้อดี หนึ่ง ใช้งานได้เสถียรและราบรื่น สอง เฟซไทม์ฝากข้อความได้ สาม มีสปอตไลท์เป็นเครื่องมือในการช่วยค้นหาข้อมูลในอุปกรณ์ สี่ โอกาสติดไวรัสน้อยกว่าวินโดวส์ ข้อเสีย หนึ่ง มีราคาสูง สอง แอปใน โอ เอส ส่วนมากต้องเสียเงินซื้อ สาม ไอ โอ เอส สามารถ บราวส์ไฟล์ได้โดยทั่วไปเหมือนในแอนดรอยด์ ข้อดีของแอนดรอยด์ หนึ่ง แอนดรอยด์เป็นโปรแกรมเสรี บริษัทมือถือสามารถนำไปใช้กับโทรศัพท์ของตัวเองได้ฟรี พัฒนาต่อยอดได้ ทำให้มีโทรศัพท์มีราคาต่อคุณภาพคุ้มค่า เกิดความหลากหลาย สอง แอนดรอยด์มีชุดพัฒนาแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี หมายความว่า หมายความว่าเราสามารถเขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อใช้งานเอง หรือเพื่อการค้า สาม มีมาร์เก็ตให้คุณโหลดแอปพลิเคชันฟรี สี่ การทำงานบนเครื่องพื้นฐานของลินุกซ์แอนดรอยด์จึงมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมต่อกับดาวเทียม กล้อง และอินเทอร์เน็ต สิ่งเหล่านี้คือจุดประสงค์ของแอนดรอยด์ ห้า มีความปลอดภัย ความเสถียรภาพสูง หก แอนดรอยด์ใช้งานสะดวกมาก เพราะมีบริการต่างๆของกูเกิลติดมากับแอนดรอยด์เลย เจ็ด แอนดรอยด์อนุญาตให้เราอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการได้เอง ไม่ต้องรอจากทางผู้ผลิตมือถือ หากมีปัญหาก็สามารถหาคนช่วยเหลือได้มาก ข้อเสียของแอนดรอยด์ หนึ่ง โปรเซส เราไม่สามารถปิดโปรเซสได้เอง ถ้าเปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมามันจะรันอยู่อย่างนั้นตลอดซึ่งจะทำให้เครื่องช้าลงเรื่อยๆ ต้องมาลงโปรแกรม Task Manager คอยปิดโปรเซสทำให้ยุ่งยากมากขึ้น สอง เมื่อเทียบกับ Windows Mobile ในแง่ความแพร่หลายของโปรแกรมการใช้งาน จี พี เอส และการใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นวินโดวส์แล้ว แอนดรอยด์ยังสู้ไม่ได้อย่างแน่นอน อีกทั้งการใช้งานร่วมกับภาษาไทยยังไม่รู้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนอีกด้วย สาม ใช้งานยากเพราะเมนูซับซ้อนต้องทำความเข้าใจก่อน สี่ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาจึงจะใช้ฟังก์ชันได้เต็มที่ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ